สิวข้าวสารรักษายังไง สวัสดีครับหมอรุจครับ ผมหมอมีเทคนิคในการดูแลรักษา สิวข้าวสารนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเป็นเม็ด ตุ่ม เล็กๆนะครับ นูนๆสีอาจจะขาวเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นขี้ไคลที่อยู่ข้างในนะครับ การรักษาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใช้ ง่ายๆเลยคือใช้เข็มนะครับ แล้วก็กดออกนะครับผม แต่บางทีเนี่ยไอตัว ตุ่มเนี่ย สิวข้าวสารเนี่ยมันจะอยู่ลึกนิดนึง การใช้เลเซอร์คือคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์เนี่ยเจาะรูแล้วก็กดออกเนี่ยจะทำให้ง่ายกว่า นอกจากนี้การรักษานะครับผม ทากรดวิตามิน A ก่อนนอน จะช่วยให้เหมือนกับการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็การ keratinization เนี่ยดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมอส่วนมากอาจจะให้แบบถ้าไม่รีบก็ ทากรดวิตามิน A อยู่สัก2อาทิตย์ถึง 1 เดือนหนึ่งแล้วก็มากดออกโดยอาจจะใช้เป็นเข็มหรือว่าเลเซอร์ก็ได้ แต่ส่วนมากที่หมอใช้เนี่ยก็จะใช้ เป็นเลเซอร์ CO2 เลเซอร์ เจาะรูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย กดออกนะครับผมสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากส่วนมากเกิดจากการผลัดเซลล์ผิวที่ แย่ลงนะครับผมอายุหรือว่าเป็นพวกมีการสครับผิวมีการเสียดสีอะไรอย่างเนี้ยนะครับ การทำให้การผลัดเซลล์ผิวเนี่ย ก็ไม่ดี ดังนั้นเนี่ยอันนี้ส่วนมากหมอจะแนะนำให้ทากรดวิตามิน A แล้วก่อน แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นเนี่ยค่อยมากดออกได้นะครับผม